เพจดังแฉต่อนักร้องดังเคยจีบเทรนเนอร์ขายฝัน สูตรเดิมแป๊ก ยังคงเป็นประเด็นร้อน หลัง เพชร อดีตแฟน มายด์ พัชรบุษย์ แฉว่า โตโน่ภาคิน นอกใจ ณิชาณัฏฐณิชา ล่าสุดเพจ อีเซียม ss สอง แฉต่อว่า มายด์ ไม่ใช่คนแรก กลางปีที่แล้วโตโน่เคยจีบเทรนเนอร์สาวคนดังด้วยสูตรเดิมแป๊ก ขายฝัน อยากมีครอบครัวชวนทำร้านอาหารคลีนออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างพาเที่ยว พากินสุดท้ายวันหนึ่งในรถอยู่ๆก็โผกอดเธอแล้วพร่ำบอก อยากคบ แต่เทรนเนอร์ไม่เล่นด้วยตอบกลับว่า พี่มีแฟนแล้วนะ โตโน่ยังพูดถึงณิชาว่า รักกันไม่ได้ความฝันคนละทาง น้องอยากโกอินเตอร์ไม่อยากแต่งงาน ไม่รักแล้วถ้าเจอใครก็ไปได้เลย ยังไม่หมด มีชวนเทรนเนอร์เป็นผู้ช่วยเหมือนกับมายด์แต่โดนปฏิเสธเทรนไม่ติดเลยส่งแม่ไปเทรนต่อยังถูกปฏิเสธอีกครั้งบอกตรงๆ ไม่ว่าง พีคสุดคือภาพที่โตโน่ซุกเข่าเทรนพูดว่า ขออยู่แบบนี้สักพักนะพี่เหนื่อยเธอคือที่พักใจ เทรนเนอร์คนนี้บอกโตโน่ดูแลดี take care ดีมาก ถ้าใจไม่แข็งมีหลงแน่แต่ไม่อิน เพราะมีแฟนและชีวิตที่มั่นคงอยู่แล้ว ไม่อยากโดนโหนกระแส เพจทิ้งท้ายแรง สูตรสำเร็จของคนขี้เง่น เอาแฟนเก่าไปพูดลับหลัง เพื่อจะได้วายกับผู้หญิงใหม่ แฟนๆเดือด ถามแทนณิชา น้องผิดอะไร ต้องมาเจอแบบนี้ ทางเราเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ณิชานะครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ